โอ้ เฉินจื้อหายตัวไร้ร่องรอยหลังโดนคว่ำบาตรหนัก เกาหลีใต้แฉอีก เครือข่ายอาชญากรติดสินบนหลักแสนต่อเดือนให้เจ้าหน้าที่กัมพูชา เฉินจื้อหรือออกยาเฉิน เศรษฐีเชื้อสายจีนอังกฤษวัย 38 ปี ผู้ก่อตั้ง Prince Group และเคยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวฮุนเซนและฮุนมาเน็ต บุคคลสำคัญเบื้องหลังศูนย์อาชญากรรมออนไลน์ที่ใช้แรงงานทาสในกัมพูชา ล่าสุดสื่อท้องถิ่นกัมพูชารายงานว่าเฉินจื้อได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นับตั้งแต่มีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐและสหราชอาณาจักร มีข่าวลือว่าเขากำลังจัดการทรัพย์สินก่อนถูกยึด บางฝ่ายบอกเขาหนีออกนอกประเทศแล้ว เพราะหลังการฟ้องไม่นานเกิด bank run ประชาชนแห่ถอนเงินจากธนาคาร Prince Bank อย่างตื่นตระหนกครับ แต่สิ่งที่สื่อเกาหลีใต้แฉแรงกว่านั้นคือ หลักฐานที่เกาหลีใต้กับสหรัฐขุดเจอระหว่างสอบสวน มันเผยให้เห็นด้านมืดของระบบในประเทศกัมพูชา รายงานจากเหยื่อที่เคยอยู่ในกระบวนการอาชญากรรม ระบุว่าแก๊งพวกนี้จ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกัมพูชาแบบรายเดือน ตัวเลขที่ออกมาทำให้ทั้งโลกอึ้งคือเดือนละ 4,000 ดอลลาร์ต่อหัว คิดเป็นเงินไทยราว 150,000 บาทครับ พูดง่ายๆก็คือ เจ้าหน้าที่รัฐที่ควรจับคนร้าย กลายเป็นคนคุ้มกันให้คนร้าย เหยื่อหลายคนบอกตรงกันว่า ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามหนี หรือแจ้งตำรวจ ข้อมูลจะรั่วกลับไปถึงแก๊งทันที ผลก็คือเขาถูกจับ ทุบตี ไฟฟ้าช็อต และทรมานปางตายครับ ขณะที่รัฐบาลกัมพูชาออกมาประกาศ บุกจับโรงแรมต้องสงสัยในกรุงพนมเปญมีการควบคุมผู้ต้องสงสัยได้ 17 คน แต่นักวิเคราะห์สื่อเกาหลีใต้บอกว่า การจับเหล่านั้นเป็นแค่โชว์ปราบ เพราะของจริงแก๊งใหญ่ระดับ Prince Group กระจายหนีไปตั้งศูนย์ใหม่ในจังหวัดอื่นหมดแล้วครับ รัฐบาลเกาหลีใต้ถึงขั้นต้องส่งหน่วยเฉพาะกิจลงพื้นที่เอง เร่งช่วยพลเมืองตัวเอง 64 คนที่ติดคุกหรือถูกกักในค่ายสแกมจนสำเร็จครับ และประกาศขึ้นบัญชีดำ Blacklist ห้ามทุกคนที่เคยพัวพันกลับเข้ากัมพูชาอีกตลอดชีวิต แต่สิ่งที่หลายคนกำลังสงสัยคือ เฉินจื้อกำลังย้ายทรัพย์สิน และหนีไปเปิดศูนย์สแกมแห่งใหม่คือที่ไหน ในกัมพูชา ชายแดนไทยพม่า หรืออินโดนีเซียครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ ทีมเฉพาะกิจเกาหลีใต้ คิมจินอา นำทีมบุกรังอาชญากรรมเจอแต่ความว่างเปล่าทั้ง 11 อาคาร สื่อเกาหลีแฉ มีคนในช่วยหนี ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อคิมจินอา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนที่สองของเกาหลีใต้นำคณะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จังหวัดตาแก้วกัมพูชา ห่างจากกรุงพนมเปญราว 40 กิโลเมตร เพื่อบุกตรวจสอบฐานปฏิบัติการไท่จือ ซึ่งเคยถูกระบุว่าเป็นศูนย์สแกมขนาดใหญ่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ในที่นั่นมีอาคารสูง 41 หลัง สามารถรองรับคนงานได้กว่า 5,000 คน หรือพูดง่ายๆว่าเป็นเมืองหลวงของอาชญากรรมไซเบอร์ได้เลยครับ แต่พอทีมถึงที่เงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่รปภ สิ่งที่เห็นคือเสื้อผ้าที่ตากอยู่บนราว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เปิดฝาไว้แต่ยังไม่กิน และสายไฟที่ถูกดึงออกจากผนังแบบเร่งด่วนครับ ทุกอย่างบ่งบอกว่า คนเพิ่งหนีไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั่นเอง ห้องขังแต่ละห้องแคบๆ มีเตียงสองชั้น ยัดคนได้ 4 ชีวิต สภาพไม่ต่างจากคุกครับ หรือจะเรียกว่า ค่ายแรงงานทาสยุคดิจิทัลก็ไม่ผิดครับ สิ่งที่สื่อเกาหลีใต้ตั้งข้อสังเกตคือ การอพยพคนกว่า 5,000 คน มันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ภายในคืนเดียวแน่ๆ จะหนีเร็วขนาดนั้นได้ยังไง ถ้าไม่มีคนวงในแจ้งข่าวก่อน พวกเขาใช้คำว่า นกรู้ท้องถิ่นครับ สื่อบางเจ้าระบุแรงเลยว่า มีเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่ของกัมพูชา รู้เห็นเป็นใจ ช่วยอำนวยความสะดวกให้หลบหนี ฝั่งเจ้าหน้าที่กัมพูชาก็รีบออกมาแก้ต่างว่า ไม่รู้ครับ พวกเราก็เพิ่งได้เบาะแส พอจะเข้าตรวจสอบ พวกนั้นก็หนีไปก่อนแล้ว แต่คำตอบนี้กลับยิ่งเพิ่มความสงสัยหนักเข้าไปอีก เพราะจังหวะมันพอดีเกินไปครับ ในขณะที่รัฐบาลเกาหลีใต้ก็เพิ่งส่งทีมเฉพาะกิจเข้ากัมพูชา เพื่อช่วยพลเมืองตัวเอง 64 คนที่ติดอยู่ในค่ายสแกม และผลักดันให้กลับประเทศได้สำเร็จครับ ภาพรังอาชญากรรมที่เหลือแต่ตึกว่าง มันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น คือความร่วมมือในเงามืดระหว่างอาชญากรกับคนในเครื่องแบบ และที่โซลพูดกันตอนนี้คือ ต่อให้จับได้อีกกี่ค่าย ถ้ายังมีคนข้างในคอยเปิดประตูให้หนี เราจะปราบยังไงให้หมดครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ